ถ้าแบบเหมือนแบบจะบอกถ้าถามว่าแบบ คนนี้แบบ I like you I talk I like you speak
私は
Japan 私は
あなたが
what
私は
私は
あなたが
あなたが
好きです。
โอ้好きで
ああ、私はあなたが好きです。
โอเค อันนั้นก็จะว่า อ่ะ Thailand
ใช่เหรอ
is like you ผมชอบคุณ ผมชอบคุณ
ผมชักคุง
เออผมชอบคุณ
ผมชะคุง
เออ แล้วแบบถ้าสมมติเราไม่ชอบใครอ่ะไม่ชอบ don't
Don't
like don't like ไอ้หัวควาย
I
หัวควาย
walk quiet.
Good good yeah.